สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะคะ กลับมาพ้อกับน้องเออีกแล้วนะคะ กับช่อง Aeko ชาแนลค่ะ <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปอีกแล้วเนาะพี่น้องอย่าฝ่าลืมกันเด้อถ้าผู้ใดยังติดตามอยู่เอก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ยังได้เขามากดไลค์กดแชร์ให้น้องเอนำเด้อกดติดตามนำเด้อค่ะมื้อนี้ก็คือเป็นวันบุญข้าวสากเนาะค่ะ ของประเพณีทางภาคอีสานเนาะ บุญข้าวสากก็คือมันสิเป็นประเพณีที่อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ มื้อนี้เขาก็เป็นวันแจกข้าวสาก ก็คือ จังซี่พี่น้อง นี่ค่ะ เฮาก็สิเฮ็ดจังซี่เป็นถุงเนาะ มีข้าวสาร มีกล้วย มีพลูมีหมากนะคะ มีเกลือ มีบักนาวแล้วแต่สิใส่ไปเนาะพี่น้องจังซี่ล่ะเฮาก็สิเอาไปให้บ้านใดที่เป็นญาติเฮาค่ะเพิ่นก็สิให้เฮาคืนกลับมาแบบนี้ แต่ว่าเสียดายค่ะพี่น้องบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ค่ะเฮาก็ไปแจกมาแล้วเรียบร้อย มาแจกมาแล้วบาดนี้ ก็เอามาร่วมกันพี่น้องร่วมกันนะคะ แล้วก็สิมาห่อข้าวต้มเนาะมื้อนี้สิมาห่อข้าวต้มให้เบิ่งแล้วก็สิมาเฮ็ด เขาเอิ้นเป็นข้าวสากบ่เฮ็ดข้าวสากเพื่อที่เฮาสิเอาไปวางนำอันต้นไม้ อยู่วัดแหมพี่น้อง ช่วงมื้ออื่นตีห้า ตีห้าเนาะค่ะสิเฮ็ด
นี่ค่ะเออ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้อง คนที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะทุกคนเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะมื้อนี้เฮาสิมาห่อข้าวต้มนะคะข้าวต้มเขาเอิ้นข้าวต้มหยังก่อป้าเดือน
ต้มมัด
ดูป้าเดือนหน่อยค่ะทางนู้น <laughs>
ต้มมัด
วันนี้ทำข้าวต้มมัดนะคะ ตอนนี้ก็คือเตรียมเฮ็ดข้าวเฮ็ดใส่มันเนาะพี่น้องทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ อันนี้เฮาสิ เฮ็ดตัวข้าวสากก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ร่วมกัน
ข้าวสากร่วมกันที่เฮาไปแจกกับญาติพี่น้องเฮามาแล้วเอามาร่วมกันแล้วก็สิมาเฮ็ดเป็นข้าวสากเพิ่น แต่ว่านี่สิพันได้ห่อบ่ป้าเดือน
ยังอันนี้ผสมก่อน
ยังบ่ได้ห่อสิเฮ็ดผสมใส่ห่อข้าวสากเนาะพี่น้อง เอามาหั่นอันนี้ไอ้พวกมันพวกไอ้ ฟักทองที่เฮาไปแจกได้มาแม่พี่น้อง
ไปแจกมา
เอามานึ่ง แล้วก็มาหั่นร่วมกันมานี่ยังเฮ็ดเป็นข้าวสาก พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว
เพิ่นก็แจกมาเลยน่ะ
ญาติเฮา แจกมาอีหยังกอยบ่นี่
ก้อย
นี่กอย มีกอยบ่พี่น้องกอยก็มานึ่ง นี่ล่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเคยเฮ็ด เพิ่นพาเฮ็ดมาแต่รุ่นจริงๆเขาก็เอิ้นเป็นวันสารทไทยนั่นแหละ มันจะมีสารทจีนสารทไทยอันนี้ก็เป็นสารทไทยแล้วแต่ภาคแค่ภาคอีสานเขาก็จะเรียกบุญข้าวสากเนาะพี่น้อง น่ะสิพามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
เอาผสมกัน
เดี๋ยวสิเฮ็ดจนพุ่นละไปย้ายข้าวสากตีห้าพุ่นละพี่น้องสิพาไปเบิ่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตี 5บ้านเฮามันก็แจ้งแล้วเนาะ มันบ่มืดคือตะกี้บ่แม่นตะกี้ยายเป็นตี 4พุ่นบ่
สี่
เออ
ตี 2ได้เป็นอะไรได้บรรยากาศแล้วก็อารมณ์
เยอะ
ไปตี
เนี่ย
2เลยเหรอ
เออไปตี 2
เห็นบางเน่าพร้อมเด้
เออ
ใส่เบิดสุอยางร่วมกันเลย
ใส่ร่วมไปเลย
อันนี้กินได้ไหม
แอปเปิ้ลมานำ
บักแอปเปิ้ล มีบักแอปเปิ้ลนะคะ คน
ใส่ร่วมไปเลย
ใส่รวมแล้วก็ห่อ โอ้ได้กินบักนาว น้ำลายแตก โอ้ไม่ได้นะ ก็หั่นเบอร์ทูแนวบ่
หั่นเบิดสุอย่างเลย
สุกอันละพวกยังสีละ พวกยาสีพวกอันนี้
เอากล้วยมานำนะ กล้วย
กล้วยนะคะ
กล้วยบีบอก
ปอกไหม
กล้วยก็ใส่พร้อม
เออ
ใส่อย่างละนิดละหน่อยนะ
บ่ บักซีดา
ที่เหลือก็ใส่
นี่นะคะ
เนี่ย อันนี้หยอดใส่นี้ก่อน
ห่อข้าวต้มกันพี่น้อง เพราะว่าการที่เฮาสิเฮ็ดข้าวสากเฮาต้องห่อข้าวต้มก่อนพี่น้องห่อข้าวต้มเพื่อเอาไปนึ่งแล้วก็เฮาต้องเอาข้าวต้มมาใส่ในตัวที่ไปเฮ็ดข้าวสากพร้อม ข้าวสากก็เป็นสีมื้อแลงแล้วจังสิได้มาห่อ วิธีห่อข้าวต้มค่ะทุกคน ค่ะเอาหยังใส่ก่อน อันนี้วะ
ตัวใส่นิดหน่อย
ถั่วดำเราจะทำไส้ถั่วดำนะคะทุกคน
แล้วก็โรยน้อย
อันนี้ข้าวที่ประเดือนเฮ็ดเมื่อกี้ เงา ครั้งแรกได้นี่พี่น้อง บ่เคยห่อจักเทีย
จะใส่หลายมันหน่อย
เอาหลายบ่เห็นบ่พี่น้อง บ่เคยเฮ็ดจักเทีย
อ๋อ นี่ใส่ซ้ำนี่แม่
เอาคือใส่หน่อยแท้
เอาเดี๋ยวพวกมันใหญ่ขึ้นอีเปะเลยเลย
มากะอยากเข้ากล้องน้ำบาดนี้ ใส่ยังบาดก็กล้วยมีกล้วยนะคะ
ด้วย
ครั้งแรกได้นี่พี่น้องเอ้ยสิรอดบ่
เอาเขาใส่ยังน้อย เขาใส่ยังน้อยน้อย
เอาโป๊ะอ่อน
โป๊ะหน่อย
โอเค สิสำเร็จบ่มื้อนี้ จังได๋บัด
ห่อแบบ
ทีนี้มันบ่ปิด
เอาละมันเดี๋ยวมันติดอันนั้นเอง
โอเค ห่อ จังซี่
จับมันเสีย
จับจังซี่
หมุนเขา
หมุนเข้า
หมุนเสียเห็นมันเป็นก้อน
หมุนจังซี่
เฮ็ดอันนี้ไว้ซื่อๆจับตรงๆไว้ก่อน แล้วถ้าก็ไม่บีบตัวนี้
ตรงไว้ ไงบัด
นะ บีบก็ได้เอาสิเอาสิก็ได้
สิได้บ่
เอาสิก็ได้
ก็ต้องบีเป็นไงวะ
เอาสิละเอาสิก็ได้
พี่น้อง
<laughs> เอามาเอาใส่เลย เอาทีละ
นี่นะคะ
เอาตรงกัน
นี่บ่
เออ
แล้วนี่อันนี้เขาคือเอิ้นอีหยังก็คือ
ถือ
เสียกผือเอาผือพี่น้องเห็ดมัด
ถือ
มัดสองขาง
สองขา
มัดอีกข้างหนึ่ง
ทั้งสี่ก็ได้ข้าวต้มบ้านนอกห้า
หมุนหมุน
นะ หมุนหมุนแล้วก็มัดไว้บ่
ม้วนบ่
เออม้วน
โอ้ยเกิดมาแต่เคยเฮ็ดเทียแรกพี่น้องบ่เคยเฮ็ดจักเทีย เพื่อพี่น้องเลยแล้วเนี่ย ประเดี๋ยวม้วนบ่ได้อีก
ม้วน
ม้วนแล้วม้วนแล้วจังไดบ่
ม้วนเอาบ่ ม้วนก็มัดก็ได้อีตัวนั้น
ได้แล้วเฮ้สำเร็จแล้วค่ะหนึ่งอัน <laughs> โอเคค่ะพี่น้องทุกคน คาดว่ามันสิใส่เวลาในการห่อพี่น้อง เอกก็ขอตัวอนุญาตไปห่อข้าวต้มกันเด้อค่ะสำเร็จห่อข้าวต้มเสร็จหนึ่งข้าวต้มแล้วเดี๋ยวสิมาห่อบุไอ้ข้าวสากมื้อแรกเด้อค่ะพี่น้องทุกคนเบิ่งโอเคค่ะ ย่างปลาค่ะ นี่เฮาก็สิย่างปลาดุกเนาะพี่น้องใส่เข้าไปในข้าวสากนำเด้อค่ะ เห็นบ่มาตอนเย็นแล้วได้บาดพี่น้องได้ยินเสียงพาไอ้
มาเบิ่ง อีกวง
พาตีกลองเพลบ่พี่น้อง
เนี่ยเอาปลามาใส่น้ำว่ำกันเลยเดี๋ยวเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะข้าวสากใส่ร่วมเลยที่เฮาไปย้ายมาที่เอให้เบิ่งไปแล้ว
อืม
บาดนี้กันนี่ละย่างปลา
อืม
ปลาแดกนะคะ
อืมก็อยากใส่ไปน้ำ
เอาใส่เข้าไป
อืม อืม
หอนๆเฮ็ดเตรียมไว้เฮ็ดจักสุดปลาเดือน
อืม เดี๋ยวแปดชุด
8ชุด
ปลาแดก
ปลาแดก ฝนก็ตกพี่น้องเบิ่ง มืดมากมืดแล้ว ฝนตกแล้วนะคะ ตกพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องทุกคนก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้แหละค่ะคือเป็นข้าวสากของเรานะคะมาสิมาห่อทุกคนเบิ่งเด้อบานนี้พี่น้อง <laughs> ครั้งแรกอีกแล้วเด้อค่ะ <laughs> ครั้งแรกอีกแล้วนะคะเพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาแต่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดเนาะก็มีแต่ตะกี้ยายสมัยตะกี้ยายเฮ็ดเนาะพี่น้องทุกคน บ้านพอยายเสียไปแล้วก็ป้าเดือนก็มาอยู่บ้านก็สิป้าเดือนเป็นคนเฮ็ด ยายเขียนเราก็สิบ่ค่อยได้อันนี้ดอกสิบอกมาให้เป็นป้าเป็นผู้เฮ็ดเนาะ เฮ็ดให้ ผู้เพิ่นที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ญาติ
ลุงญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ
เฮ็ดแล้วเดี๋ยว
นี่เนาะพี่น้อง เฮ็ดเฮาก็สิเฮ็ดใบตองแล้วก็ขัดจังซี่เด้อค่ะ อาจจะขออภัยในเด้อมื้อนี้เทิงฝนก็ตกพี่น้องเสียงก็สิเข้าแน่แล้วก็ ตักใส่ได้เลยบ่ป้าเดือน
ตักเลย
นี่นะคะ โอ้ย ตักใส่เลยนะคะ เฮ็ดเป็นแน่บ่เป็นแน่พี่น้องเอ้ย พอบ่
อืม เอาสีได้หลายเกิดเถอะ อืม
ตัว
อืมแล้วก็ปิดเขา
ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเคลียร์ลงก่อน
เอาซ่อน ซ่อนก็ได้
ค่ะ แล้วก็ปิดเข้าพี่น้อง
อืม อืม
เดี๋ยวกล้วยขออนุญาตยืนนะคะ กล้วยขึ้นได้เนาะ ปึ๊บ นี่ค่ะ เป็นสำเร็จหนึ่งอันนะคะ แล้วก็สิมีอีกเครื่องนึง เขาจะเป็นคู่กันนะคะ พี่น้องพี่ปูทุกคน
นะตอนนี้ใส่ ยา
ตัวนี้จะใส่พวก
สูบ
ยาสูบ
อืม
พวกยาพันนะเนาะพี่น้อง ยาสินนะ
อืม
มาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว ใส่ยาเส้น
อืม
ใส่ยังระบาดบอก
คุณปุ้นนี่ยาหวาน
นี่นะคะพี่น้อง ใส่หมาก ใส่ยาเส้น
อืม
มีปูน อะไรอีกบันประเดี๋ยว อันนี้แล้ว อันนี้ ก็ใส่เลยเนี่ย
เออ เออใส่ปูน เออพอแล้ว อืม
หมากอะ
อืม
มาค่ะ
หมาก็ใส่เลยเอาหมาก่อนเอาหมาก่อน
ต้องใส่หมากนะ
อืม อันนี้ใส่
แป๊บนึงนะคะ รอหมาก แป๊บนึง แป๊บนึง
เป็นไง
ใส่ยาค่ะอัน นะคะ หมากนะคะ ของหมากเคี่ยวหมากแล้วใส่หมากเข้าไปด้วย นี่นะคะ
อืม
เข้าไปปุ๊บ
อืม
แล้วก็คัด
เอานี่หันหลังใส่กัน เอามาใส่กันใส่คู่ก่อนหันหลัง
หันหลังก่อน อ๋อใส่คู่ก่อนหันหลัง
ใส่คู่ก่อนหันหลัง
จะเอาคัดตัวนี้เลยบ่
เราก็คัดอันเดียวไปเลย
อ๋อ คัดทางใดก็ได้บ่
ทางไหนก็ได้ แต่คัดเป็นทางร้อยร้อยขึ้น
นี่แหละค่ะ พี่น้อง เสร็จแล้วหนึ่งอันนะคะ เป็นคู่ อันนี้เขาก็เฮ็ดเตรียมไว้เด้อค่ะ ใส่ตะกร้าไว้ ปุ๊บ แล้วเขาก็สิทำเป็น8คู่นะคะ ทุกคน เมื่อมื้ออื่นตี 5นะคะ จะเอาไปย้ายข้าวสากที่วัด แล้วก็ไปมีสังอนิจา มีหลายอย่างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิพา ไปย้ายข้าวสาก คลิปนี้ก็คือพามาเบิ่งว่าก่อนที่เขาสิเตรียมไปย้ายข้าวสาก เตรียมอีหยังแน่เนาะค่ะ พี่น้อง ออกไปสู้ผู้สู้คนนะคะ โอเคค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คน ก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ พอหอมปากหอมคอนี่ล่ะ ก็คือเป็นประเพณีบุญข้าวสากของพี่น้องทางอีสานบ้านเฮานี่เองค่ะ เอก็มาได้มาอยู่บ้านก็ได้มามีโอกาสได้เฮ็ดประเพณียามบุญนั่นบุญนี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นอีกประเพณีหนึ่ง เป็นบุญข้าวสากที่พาพี่น้องทุกผู้ทุกคนมาเบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้เอก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ เอก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด
ซับสไครบ์
ซับสไครบ์ให้กับช่อง Aeko ชาแนลด้วยนะคะ ทุกคน มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า